ทุกคนเพื่อนๆ ใครก็ได้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวนางเหนียงนะคะ วันนี้เหนียงจะมาทำมะม่วงกะปิหวานนะคะ วันนี้เหนียงได้ไปสอยมะม่วงข้างบ้านมาค่ะ เพราะดูแล้วจุกเหมือนมากๆเลยค่ะ แต่ไม่ใช่นะคะ เหนียงล้อเล่นค่ะ เหนียงไปซื้อมาจากตลาดนะคะ พร้อมกับกุ้งแห้งและกะปินะคะ วันนี้เหนียงจะทำอะไรแซ่บๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ มะม่วงใหญ่มากเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นแก้วขมิ้นนะคะทุกคน และนี่ก็คือกะปิที่เขาซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะม่วงไปปอกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะปอกเราจะให้ดูใบมะม่วงกับลูกมะม่วงให้ชัดเจนก่อนนะคะ เผื่อใครยังไม่เห็นลูกมะม่วงและใบมะม่วงค่ะ ตอนนี้เราก็เอากะปิใส่ลงไปในกระทะแล้วนะคะทุกคน พอกะปิ หอมกับกระทะไม่ใช่สิกะปิสัมผัสเนื้อตัวกับกระทะเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เห็นกะปิกันทบทวนนะคะ ไม่รู้ว่าจะซูมอะไรนักหนานะคะ ย้ายกล้องบ้างก็ได้อ๋อรอน้ำเดือดนะคะทุกคน แล้วก็ เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นตรงนี้อยากกินหรืออยากอ้วกกันคะโอ้ยน่าจะอยากกินใช่ไหมคะ ก็ดูนะคะ เราอยากจะโชว์ว่าเราใช้น้ำตาลอะไรนะคะ ก็ใช้มากี่คลิปแล้วก็ไม่รู้ไม่โชว์นะคะ อยากโชว์คลิปนี้ค่ะ โอ้แป๊บนึงนะคะ แวะกินน้ำแป๊บนึงนะคะ พูดนานๆแล้วเริ่มจะเหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็อยากจะผัดนะคะ แต่น้ำไม่เดือดก็เขี่ยเล่นไปก่อนนะคะ เขี่ยไปเขี่ยมานะคะเขี่ยดูให้มันแตกตัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันก็จะแตกตัวเข้ากันดีเลยนะคะ แต่อร่อยเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเติมผงชูรสนะคะ ไม่ใช่ผง <laughs> แย่จัง คนอร์ค่ะ คนอร์ปรุงผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวทำให้มันเข้ากันดีค่ะ อร่อยค่ะ นี่เติมน้อยก็อร่อยค่ะ เติมมากก็อร่อยมากค่ะ เติมมากก็อร่อยมากนะคะ ก็ค่อยๆขยี้เขาค่ะ ขยี้ไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างขยี้ตั้งไปก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ปอกมะม่วงไปนะคะ อันนี้เขาบอกแก้วขมิ้นจริงๆนะคะ มันอยู่ในกองแก้วขมิ้น แต่ทำไมมันไม่ขมิ้นก็ไม่รู้นะคะ น้องอาจจะเกิดยังไม่โตก็ได้นะคะ น้องก็เลยไม่เป็นขมิ้นนะคะ ทุกคนวันนี้เราไปอ่านอะไรดีๆมากับซีรีส์ซุ้มซีรีส์ของเรานะคะ อย่างที่รู้ว่าเราชอบซีรีส์จีนมากนะคะ ไม่รู้ทุกคนรู้ไหมนะคะ แต่ตัวเรารู้แน่นอนค่ะ เราเจอคำหนึ่งว่าจงใช้ชีวิตให้เหมือนกับนางเอกในซีรีส์ เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะมีผัวหล่อนะคะ อุ๊ย อุ๊ย มันจะมีผัวหล่อค่ะทุกคนนะคะ เพื่อนๆฟังไว้นะคะ อย่างน้อยนางเอกจะลำบาก แต่ผัวของนางเอกก็จะหล่อมากๆค่ะ อดทนกันหน่อยนะคะ ใครที่มีผัวแล้วก็ รับผัวได้เลยค่ะ เราก็มีผัวทิพย์อยู่ค่ะ มีหลายคนมากค่ะทุกคน ตอนนี้อันดับหนึ่งในใจก็ยังเป็นพี่อีของเราเหมือนเดิมนะคะ พี่อีของเราก็ยังคงกระพันหล่อเหลาอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้โห โมไปโมมาก็ มาถึงมะม่วงสองลูกนี้เคียงคู่กันแนบชิดเหมือนคู่พระเอกนางเอกนะคะ เราก็พากไปเรื่อยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดพากเลยค่ะ เริ่มรู้สึกเหนื่อยนะคะ ก็เลยหยิบมะม่วงให้ทุกคนมาดูนะคะ ว่าสีมันไม่เท่ากันเลยค่ะ แล้วก็บ่นให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมว่า มะม่วงทำไมมันไม่เหลืองเหมือนกันล่ะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงจะเหลืองไม่เหลืองมันก็แซ่บค่ะ เพราะว่ามันคือมะม่วงค่ะ ก็เหมือนกับสามีเรานะคะ ผัวเราถึงไม่ใช่ผัวเราจริงๆ <laughs> แต่ว่าเขาก็คือผัวสาธารณะนะคะทุกคน ปอกมะม่วงไปค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวพักไปกินน้ำก่อนนะคะ ก็ดูเราปอกมะม่วงไม่สิคะ ฝานมะม่วงไปก่อนนะคะ แหมฟังเพลงกันเพลินเลยนะคะทุกคน เรามาเสนอทุกคนดูอีกแล้วค่ะว่าเราอะกวนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสคนอร์ใส่มากใส่น้อยลงไปตามความอร่อยกันแล้วนะคะ แล้วเราก็เติมกุ้งแห้งไปแล้วด้วยค่ะทุกคน และอยากจะบอกเพื่อนๆว่ากุ้งแห้งที่นี่ไม่ค่อยเค็มเลยค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน นี่เราก็มาหั่นหอมกันนะคะ เมื่อกี้เมาเรื่องผู้ชายนี่คือกลืนค่ะ หั่นหอมนะคะหั่นหอมให้ละเอียดนะคะ ไปหั่นหอมดีกว่านะคะ ไม่มีอะไรพูดแล้วค่ะทุกคน แหมดูมาถึงเนี้ยกดติดตามกันหรือยัง กดให้กดไลค์ให้เราหรือยังอ่ะ ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบผู้ชายคนไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ ผู้ชายจีนเป็นผู้ชายสาธารณะสามีที่คนที่ 77 หรือคนที่100ของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอแบบไป พักให้ทุกคนพักหูพักตาพักใจดูเราซอยหอมใส่พริกให้เรียบร้อยนะคะ เราซอยเร็วมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ซอยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมจัดจานเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากจะถามทุกคนว่าเพื่อนๆคนไหนได้ความรู้อะไรจากคลิปนี้บ้างคะในการทำมะม่วงกะปิหวานวันนี้นะคะ เราเชื่อว่าทุกคนต้องได้แน่ๆเลยค่ะ ได้ดูเราค่ะ เราก็อยากกินมากเลยตอนถ่ายก็กินกินเข้าไปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วด้วย แล้วก็อย่าลืมมาแชร์กันว่าคุณชอบพระเอกจริงคนไหนนะคะ แล้วก็ชอบเรื่องอะไรนะคะ ไปแล้ว